อันนี้กินได้แล้ว มันกรอบๆ มันๆ บัดนึง เดี๋ยวเก็บมะขามแปก่อนเด้อพี่น้อง มะขามเทศหรือมะขามแปหลายหลายพี่น้อง เมื่อกี้อะ เด็ดไปหน่วยหนึ่งก็เลยไปลองซิมเบิ่งเนี่ย แค่นี้ล่ะ บ่ฝาดดิ มันๆ อร่อย กรอบ รสชาติแบบมันๆ น่ะ แซ่บอะ มาเก็บมะขามแปนำกันเด้อพี่น้อง นี่แหม แซ่บไหม ตอนแรกคิดว่ามันสิฝาด บ่ฝาด นุ้ย นี่ นี่ หาไม้มาสอย อันในสวนต้นมะขามแปแบบนับบ่ถ้วน อร่อยด้วย เนี่ย หอยโอนโตนอยู่พี่น้อง จากบ่โอนโตน หอยโอนโตนอยู่ <laughs> มะขามแปหอยโอนโตนอยู่ มะขามแปหรือมะขามเทศ อันนี้ยังอ่อนอยู่ แต่อันนี้กินได้ ได้บ่
โอ้ย ไม่สวย โอ้ย ได้แล้ว
อุ้ย ได้เสยเลย โอ้ย ไม้สอยแหม คือบ่
ไม้สอย
เออ ได้เฉยเลย สอยมะขามเทศหรือมะขามแปเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เอาหนึ่ง โอ้ย <laughs> ระเบิงคนสอยเห็น ได้นาน
ลูกสวยๆ ตีนน่ะ
ใส่ เนี่ย อุ้ย โลหนึ่งหลายบาทเด้อ นี่บักขามแปรนี่ หากินยากพร้อม อ่ะ แค่นี้ล่ะ
ขอกินเด้อพ่อใหญ่
ขออนุญาตกินบักขามแปรก่อนเด้อพี่น้อง นะ